โอ้โห มุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ เป็นไงล่ะพี่น้อง มีเพื่อนจิบกาแฟซะด้วยเนี่ย มีเพื่อนเป็นเฮ่ <laughs> อยู่กับธรรมชาติฮะนะ เนี่ยน่ารักซะด้วยแหมอยู่นิ่งๆ ก็เป็นธรรมชาติที่น่ารักฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ สวัสดีเจ้าเฮ่ตัวน้อย เป็นยังไงนะ ตื่นเช้ามานะเล็กก็ จิบกาแฟอยู่กับธรรมชาตินี่แหละ นะธรรมชาติริมคลองนะ บรรยากาศดีฮะ ลมเย็นสบายจ้ะ นี่ก็ ไม่ต้องไป เดินทางไปไหนไกลฮะเนี่ยเดินมาริมคลองเราก็มี เพื่อนจิบกาแฟเพื่อนคุยได้ เขาก็มาหากินปลาที่ริมคลองนี่แหละ เริ่มไม่กลัวเราฮะนะ เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็มาแล้วก็ได้อาหารไปกินอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละ ตั้งแต่เป็นสัตว์คุ้มครองเนี่ย แกรู้สึกว่าจะไม่กลัวคนเลยนะ ตั้งแต่ปี 2535 นะก็ ประกาศให้เป็น สัตว์ป่าคุ้มครองนะ เพราะนั้นก็คือ ห้ามฆ่าห้ามล่าห้ามเลี้ยง ห้ามจำหน่าย ถ้าใครอยากจะเลี้ยงก็นั่นแหละไปขออนุญาตของ กรมอุทยานนะ สัตว์พวกนี้ โอ้มีเยอะแยะลองเข้าไปศึกษาดูฮะเยอะมาก กิ้งก่า เนี่ยสวนของเรากิ้งก่าที่เราเห็นทั่วกระปอมคอแดงเนี่ย พวกนี้คือสัตว์คุ้มครอง นะ เพราะนั้น เราต้องศึกษากฎหมายให้ดี ใครที่ ทำลาบกระปอมทำ เนี่ย เอาวันนี้ไปทำอาหารและลงโซเชียล ระวังนะ โดนปรับแล้วมันไม่คุ้มเลยนะ ปรับไม่ใช่น้อยนะ 40,000 บาท จำคุก4 ปี เนี่ย กฎหมายที่บางอย่างเราอาจจะไม่รู้นะเราต้องเรียนรู้นะ น้าเล็กก็มาแบ่งปันนะ คือหลายๆคนเนี่ย ลงโซเชียลไปแล้วก็ ไปโดน คดีตามทีหลังเนี่ยโอ้โห มันสาหัสฮะ หลายๆช่อง YouTube เนี่ย นะเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนกต่างๆนะ ก็โดนนะ เพราะนั้นพวกนี้เรา ก็เป็นกรณีศึกษาหรือว่าเป็นสิ่งที่คอยเตือนเรานะอย่าไป ทำอะไรที่มัน เอาเป็นคอนเทนต์ซะทุกอย่างนะเป็นคอนเทนต์เขาว่า นะ นี่แหละมาจิบกาแฟกับน้าเล็ก ก็ยามเช้าก็จะได้ สาระ นะเพราะเป็นมุมกาแฟดีๆมีสาระกับน้าเล็กนะ เล็กๆน้อยๆก็ มาสดชื่นด้วยกันก็ยังดีฮะเนี่ยมาสัมผัสกับ ชีวิตแบบธรรมชาติธรรมชาติ เสียงธรรมชาตินะ กับ เนี่ยดอกไม้สวยๆนะ สวยงามฮะนะ นี่แหละเรา อยากได้อะไรเราควรจะตื่นก่อนชาวบ้านเขาตื่นแต่เช้า มันจะได้ มาสัมผัสสิ่งดีๆรับเอาสิ่งดีๆแต่เช้ากัน นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ พามาจิบกาแฟที่ริมคลองแล้วก็มา ชมธรรมชาติสวยๆนะก็มาเจอ น้องเฮ่ฮะก็ จิบกาแฟแล้วก็ แบ่งปันสาระดีๆ ให้ชมด้วยให้ฟังด้วยอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ โอ้โหนู่นมาอีกตัวแล้วนั่นกำลังลงมา พร้อมที่จะออกหากินผมมองไกลๆเหมือนจระเข้นะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ผมสวัสดีครับ